Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something to eat.
สวัสดีเพื่อนชาว cryptocurrency เอ้ย cryptocurrency ก่อนอื่นเลยห้ามพลาดฟังคลิปนี้แม้แต่วินาทีเดียวนะครับ และผมดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้นะครับ ช่อง Feecrypto มาเสนอและแนวคิดมุมมองเกี่ยวกับกราฟ ในมุมมองส่วนตัวของผมเท่านั้น ผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครไม่กดเนี่ยขอให้ติดดอยนะครับสาธุนะโมตัสสะนะครับผมก็วันนี้เป็นวันที่ 18 เดือน 11 เวลาประมาณเที่ยงนะครับที่ผมกำลังอัดอยู่ ซึ่งกราฟอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตกราฟและข้อมูลต่างๆ เพื่อนๆลองมาฟังและพิจารณากันดูนะครับ แม่แล้วก่อนจะอัปเดตนี่มันก็ เด้งมาเลยนะครับโอ้โหผมได้เลื่อน stop loss นะครับเพื่อนๆมันก็ช่างเหมาะเจาะเหลือเกินนะครับ ตอนแรกก็บวกไป 300%แล้วครับแหมก็ บวกซะน้อยเลยนะครับ ทีนี้150นะครับ ก็เซ็งๆนิดนึงนะครับ โอ้โห ก็วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับตลาดแล้วกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ ผมก็ได้เปิดไว้เมื่อนานมาแล้วนะ เปิดไว้เมื่อวันที่ 14 นะครับ อ๋อสาเหตุที่ผมเปิดก็เนื่องจากนะครับ ก็ผมดูว่ามันมาลงที่แนวรับนะครับอย่างที่ผมเคยได้สอนเพื่อนๆ ไปแล้วนะครับ ในหลาย ๆ คลิปนะครับ และผมก็ได้บอกไปแล้วว่าสิ่งสำคัญคืออะไรนะครับ ในมุมมองของผมนะ ผมก็ถ้าเปิดแล้วนะครับ เราตั้ง stop loss ไว้เสมอนะครับ แล้วสิ่งสำคัญคือถ้าราคาขึ้นไปเมื่อไหร่ ไม่ว่าจะมากหรือจะน้อยขอให้ขึ้นไปนะครับ เราเลื่อน stop loss แค่นั้นเองอ่ะผมก็เลื่อน stop loss มาตรงนี้นะครับ ผมก็ได้เลื่อนมาที่แนวรับใหม่ของมัน ซึ่งมันลงมา เท่านี้ผมก็ไม่เป็นไรนะครับ ยังไงผมก็ได้กำไร ผมก็ไม่ได้เสียใจอะไรไปเลยนะครับ ดีกว่ามันขาดทุนแค่นั้นเองนะครับ อันนี้คือในมุมมองของผม ผมอยากแนะนำเพื่อนๆประมาณนี้ อันนี้เป็นมันก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนแล้วก็การวางแผนของแต่ละคนนะครับ อันนี้เป็นการวางแผนของผมนะครับ ก็ผมวางแผนประมาณนี้ ผมเทรดอยู่ 3 พอร์ต ผมก็ทำเหมือนกันทั้ง 3 พอร์ตนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ เมื่อวานผมได้บอกไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับ BTC นะครับ สิ่งสำคัญคือ BTC เมื่อมา test เส้น อ้าวแล้วเส้นมันหายไปไหนแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อมันมา test เส้น MA 50เนี่ยครับเพื่อนๆเพื่อนๆผมบอกไว้ว่าอะไรว่ากล่องสีขาวๆเนี่ยเป็นจุดเข้าซื้อได้ไม่น่าเกลียด เพราะว่าอะไรมันลงมาที่แนวรับสำคัญพอดี รวมถึงมันจะเป็นการลงมา test เส้น MA 50 พอดีนะครับใน Time Frame Daily และในช่วง Time Frame 1 ชั่วโมงเนี่ยผมก็บอกว่ามันมีจุดกลับตัว ซึ่งมันก็ได้มีแรงซื้อกลับขึ้นไปนะครับบริเวณที่กล่องสีขาวที่ผมได้วงกลมไว้นะครับ อันนี้ผมต้องบอกว่าผมไม่ได้นับ wave นะครับ ผม ค่อนข้างจะไม่ได้เชี่ยวชาญการนับ wave นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่เข้าใจเรื่องการนับ wave ก็แนะนำผมได้นะครับ แต่ถามว่าผมได้ศึกษาไหมผมก็ศึกษาทุกศาสตร์ทุกแขนงนะครับ เพื่อนๆก็โดยเฉพาะไสยศาสตร์นะครับ ผมก็นะโมตัสสะนะครับ ผมเมื่อวานผมก็ได้ไปไหว้พระแล้วนะครับ ว่าวันนี้ขอให้กราฟขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งศาสตร์นี้ผมมองว่ามันจะเป็นศาสตร์ที่แบบว่า เป็นล้ำนะครับ คือเป็นศาสตร์ใหม่นะครับผม <laughs> โอเคก็ล้อเล่นนะครับเพื่อนๆผมก็มองว่านะครับจุดนี้เป็นจุดสำคัญนะครับ ว่าเนี่ยครับมันมา test เส้น MA 50นะเพื่อนๆแล้วเทรนระยะยาวของผมเนี่ยมันก็ไม่ได้บอกว่าลงหรือเป็นจุดขายแต่อย่างใดนะครับ หรือเป็นขาลงแล้ว มันก็ยังไม่ได้บอกอย่างนั้นนะครับ ซึ่งผมก็เลยบอกเพื่อนๆว่ามันก็ยังไม่ใช่ขาลงนะครับ ถ้ามันลงเมื่อไหร่ผมก็จะบอกว่าลงนะครับ ผมก็มองตาม indicator ของผมแล้วก็ในมุมมองของผมนะครับ ซึ่งใครจะบอกว่าลงไปถึงไหนเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ อันนี้ผมมองว่ามันก็ถ้ามันลงก็ไม่ควรเกิน ถ้ามันหลุดเส้น MA 50เนี่ยผมก็มองว่าสำหรับผมเนี่ยก็คือ มันก็ดูไม่ดีแล้วนะครับสำหรับผมนะฮะเพื่อนๆผมก็จะเริ่มมีการปรับพอร์ตแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองมาดู indicator ตัวอื่นกันบ้างนะครับ สิ่งที่ผมจะให้เพื่อนๆดูคืออะไรนะครับ บริเวณที่ แถวนี้นะครับ แถว 57,000 58,000 59,000 หรือไอ้วงกลมขาวๆของผมเนี่ย มันจะอยู่ช่วงกึ่งกลางระหว่าง Bitcoin Log Growth Curve พอดีนะครับ ซึ่งผมก็เลยได้บอกว่าถ้ามันหลุดตรงนี้เนี่ย ผมก็มองว่ามันไม่สวยเอาซะแล้ว และผมก็จะปรับพอร์ตนะครับ หลายๆอย่างมันก็สอดคล้องกันนะครับเพื่อนๆ ซึ่งเจ้า Gaussian เนี่ยก็ยังไม่ได้หลุดลงมาแต่อย่างใดนะครับ และราคา Bitcoin เนี่ยก็ได้มา test บริเวณด้านบนของ Gaussian พอดีนะครับ ก็ผมก็มองว่ามันก็ยังไม่ได้ลงนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ชัดว่าเนี่ยครับ Bitcoin ก็ไม่ได้ลงมา test ด้านบนนะครับของเส้น เจ้า indicator ตัวนี้นะครับ ก็เด้งขึ้นไปใหม่ แล้วก็ลงมา test ใหม่ แล้วก็เด้งขึ้นไปใหม่ ซึ่งปัจจุบันมันมาอยู่ตรงไหนครับเพื่อนๆ มันก็ได้มาเด้งด้านบนนี่เองนะครับผมแล้วก็เด้ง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 เนี่ยนะครับแหม นะครับผมก็อยากให้มันเด้งขึ้นไปสักทีนะครับ ถ้ามันทำเหมือนเดิม ผมก็มองว่ามันก็ควรจะเด้งภายในอาทิตย์นี้อย่างที่ผมได้บอกเพื่อนๆไปนะครับ โอเค เราลองมาดู indicator ตัวอื่นอีกนะครับ ก็คือสิ่งที่ผมได้เอามาให้ดูเนี่ยก็คือเพื่อนๆได้บอกประมาณว่าทำไมแอดถึงมองว่าจะขึ้นนะครับเพราะว่าสำหรับคนที่เขานับ wave เขาอาจจะมองลงนะครับ แต่ผมดูข้อมูล on-chain นะครับ แล้วก็ indicator ของผมเท่านั้นนะครับ แต่ผมไม่ได้บอกว่ามันจะไม่ลงเลยนะ ผมแค่บอกว่าตอนนี้ ผมยังไม่ได้มีมุมมองแบบนั้น เพราะว่า indicator ที่ผมดูต่างๆ รวมถึงข้อมูล on-chain ต่างๆ มันยังไม่ได้บอกว่ามันจะลงนะครับ แต่ถ้ามันเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่นะครับ ผมก็จะบอกว่า มันจะลงแล้วนะ อันนี้คือมุมมองของผมนะครับเราลองมาดูข้อมูล on chain เพิ่มเติมก็ได้นะครับ นี้ผมได้มาดู funding rate แล้วผมก็มองว่า มันเริ่มน่าสนใจแล้วมันก็เริ่มกลับมาสู่ปกติแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีบางตัวที่ผมมองว่าเจ้าอาจจะล้างขา short ก็เป็นได้นะครับ อาจจะอย่างเช่นEthereum ในบาง Exchange หรืออะไรแบบนี้นะครับ หรืออาจจะมี ADA ด้วยอะไรแบบนี้นะครับ เพื่อนๆแม่ใครที่ชอบ ADA อยู่ก็รอติดตามในเร็วๆนี้นะครับ ผมจะให้ดูอะไรอีกดีนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามหาหลาย ๆ อย่างมาประกอบการตัดสินใจนะครับ คอยเนี่ยนะครับ เมื่อมันมาแตะเส้น trend line แนวรับตรงนี้เมื่อไหร่ มันก็เด้งกลับคืนเสมอ เด้งกลับคืน เด้งกลับคืน ผมมองว่านะครับ มันก็ยังไม่ได้หลุด trend line ขาขึ้นแต่อย่างใด โดยภาพรวมในกรอบขาขึ้นมันก็ยังไม่ได้น่าเกลียดอะไรเลยนะครับ แล้วลองมาดู time frame week ดูนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเนี่ยนะครับ บริเวณนี้นะครับ เห็นไหมครับ บริเวณนี้นะครับ ใน time frame week เนี่ย Bitcoin ไม่เคยเบรกขึ้นไปได้เลยนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาไอ้ก้อนกลมๆทางซ้ายมือของผมตรงนี้นะครับ ไม่เคยเบรกผ่านไปได้เลย ซึ่งจะมีแค่ช่วงขาขึ้นรอบนี้เท่านั้นที่ time frame week เนี่ยได้เบรกขึ้นไปแล้วนะครับ และสิ่งสำคัญคือนะครับ วันที่ 22 นะครับ จะเป็นจุดสำคัญว่า Bitcoin จะขึ้นหรือจะลงนะครับ ในอนาคตอันใกล้นี้วันที่ 22 ก็คือจะเป็น time frame การปิด time frame week แล้วก็เป็น time frame week แท่งใหม่ ผมมองว่า time frame week แท่งนี้เนี่ยควรจะปิดสัก60,000 ให้ไหวนะครับ สัก 60,000 ให้ไหว ผมมองว่ามันจะดูดีและแท่งต่อไปนะถ้าเป็นแท่งสีเขียวนะครับ แล้วเกิดเป็น engulfing เนี่ย bullish engulfing เนี่ย ผมจะมองว่ากราฟจะมีโอกาสไป test บริเวณด้านบนเลยทีเดียวที่ผมได้สูดกาวไว้นะครับ ที่ผมได้แบบว่า ได้สูดนะครับ สูดยาดมนะครับ ตอนนี้นะครับแหม เพื่อนๆลองดูนะครับ สิ่งที่ทำให้กราฟร่วงลงมาคืออะไรนะครับ ง่ายๆนะครับ คนเขาเปิด future กันเยอะใช่ไหม เปิดขา long กันเยอะนักใช่ไหม เปิด long เจ้าก็เทของ เปิด short เจ้าก็ช้อนขึ้น มันก็เป็นท่าปกติที่เขาทำกันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ ช่วงนี้นะครับ ผมต้องบอกว่าคนเขาเปิด future กันเยอะมาก ซึ่งทำให้กราฟก็เลยมีการผันผวนเจ้าเทขึ้นคนช้อน หรืออะไรอย่างเงี้ยสลับกันไปสลับกันมานะครับผม มันถึงมีการเปลี่ยนแปลงของราคาอย่างรุนแรงนั่นเองนะครับเพื่อนๆประมาณนี้นะครับ และปรากฏว่านะครับผมปัจจุบันคนเริ่มนะครับ คนเริ่มมองว่ากราฟจะขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งมีคนเปิด long มากกว่า short อยู่ที่สูงเลยทีเดียวนะครับ 60 ต่อ 39% แต่เป็นไปได้นะครับใน short term เจ้าอาจจะ มีการเทลงมาเล็กๆน้อยๆก็เป็นได้นะครับ ถ้ามันมีส่วนต่างกัน ห่างกันขนาดนี้นะครับ มันไม่ใช่แบบ 50 50 หรือ 50 49 หรืออะไรแบบนี้นะครับผมมองว่า มันก็ค่อนข้างจะเยอะเยอะไปหน่อยใน บริเวณเนี้ยนะครับ แต่ถ้าดูในส่วนของ Binance ก็ ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย ก็อาจจะไม่ได้น่ากลัวอะไรเท่าไหร่นะครับ ในส่วนนี้ อันนี้ผมดูแค่ข้อมูล on chain นะครับเพื่อนๆ ผมต้องบอกว่าถ้าใครที่นับกราฟเนี่ยก็สามารถ บอกผมได้เลย แต่ถ้าบอกว่าผมไม่ได้สนใจเรื่องนับกราฟเนี่ยผมก็สนใจนะครับ เพราะว่าการนับ wave สิครับ นับ wave มันเป็นอะไรที่คือเราอาจจะได้มองถึงเป้าหมายของการลงหรือการขึ้นได้ผมจะเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับว่าผมเนี่ยก็ได้ศึกษาจริงๆนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวลองดูนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ ผมก็จดหลายหน้านะครับเพื่อนๆลายมือผมค่อนข้างจะสวย ผมก็ไม่อยากให้ดูเยอะมากนะครับ เดี๋ยวคนที่เขา ได้คัดไทยเขาจะเสียรางวัลนี้ให้ผมนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะดูข้อมูล on-chain อย่างอื่นให้เพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าเรามาดู ภาพรวมของตลาดนะครับเพื่อนๆ ปรากฏว่า เมื่อมันมา test บริเวณแนวรับสำคัญของ trend line ขาลงเนี่ยกราฟก็ได้มีการพุ่งขึ้นนะครับมีเหมือนมีเงินไหลเข้านั่นเองนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นอะไรที่น่าจับตามองนะครับว่าน่าจะอาทิตย์หน้าหรืออะไรเร็วๆนี้ อาจจะมีการ ไหลเข้ามาของเงินในตลาดก็เป็นได้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆลองมองดูตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วบริเวณนี้เนี่ยเห็นไหมนะครับ มันขึ้นมาระยะหนึ่งเขียวๆเนี่ยนะครับ แล้วจะเกิดแท่งแดง 3 แท่ง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเพิ่งเกิดแท่งเดียวเองนะครับ อาจจะเป็นไปได้ไหมว่าอาจจะไหลลงอีกสักหน่อย นะครับ แล้วค่อยเกิดแท่งเขียว อีกนะครับ ซึ่งเป็นการทำ all time high ใหม่ของการไหลเข้ามาของเงินในตลาด ก็เป็นไปได้นะครับเพื่อนๆ อันนี้ในมุมมองของผมนะครับ แต่ผมก็อยากให้มันเข้ามาเลยนะครับแหมใครมีเงินก็รีบขนเข้ามานะครับเพื่อนๆ <laughs> วันนี้ก็อาจจะมาพูดเรื่อยเปื่อยไปหน่อยนะครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ เพราะว่ามันก็ยังไม่มีอะไรให้พูดนะครับผมคนนี้เขาก็ได้บอกว่า คือได้มีการ buy the dip นะครับของคนที่เขาถือ BTC หรือเขาถือคริปโตกันนี่นะครับ เขาได้ buy the dip ไปแล้วนะครับเนี่ยครับ strong hand เนี่ยนะครับ แม่ เพื่อนๆได้ buy the dip หรือเปล่านะครับ ก็คือผมบอกครับว่าจุดนั้นมันเป็นจุดที่น่าสนใจ และตรงนี้ก็คือ Bitcoin ใน Exchange เนี่ยเหลือน้อยเต็มทีนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆลองมองภาพนะครับผมจะวาดภาพให้ดูแล้วกันนะครับ เพื่อนๆลองมองภาพตามผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆบอกว่ากราฟมันจะลงไปเยอะๆแน่ๆเลยนะครับ หลายๆคนอาจจะมองลง ซึ่งผมก็เคยได้บอกไปในคลิปก่อนๆหน้านี้แล้วครับ ถ้าใครได้ติดตามช่องของผมว่า ผมได้เทียบตามอุปสงค์อุปทานนะครับอย่างล่าสุด Bitcoin ได้ไหลลงแบบนี้นะครับ อันนี้ BTC นะครับ แต่นะครับ แต่ราคากลับพุ่งขึ้นนะครับ ราคานะครับ เพื่อนเห็นไหมครับว่าลายมือผมค่อนข้างจะสวยนะครับ ผมก็เลยจะเปรียบเทียบ BTC นะครับ เป็นนะครับ มี Apple อยู่ 4 ลูกในอดีต บริเวณนี้ 4 ลูกนะครับ บาทละกัน ราคานะครับ 10 บาท แต่ปัจจุบัน Apple ได้ไหลออกไปเรื่อยๆนะครับ Apple เนี่ยก็ถูกผมกินไปเรื่อยๆนะครับ จนปัจจุบันเนี่ยเหลือ Apple อยู่ 2 ลูกแล้วกัน แต่นะครับ แต่ราคาเพิ่มขึ้นเป็น 60 บาท ก็คือ BTC 60,000 นั่นเองนะครับ แล้วนะครับ ต่อมานะครับผม อันนี้คือช่วงตอนนี้นะครับ ต่อมานะครับผม คนก็ยังต้องการ Apple อีก และคนก็พยายามที่จะเอา Apple ออกจากตลาดไปอีกนะครับผม จนทำให้ Apple เหลือนะครับ เหลือครึ่งลูก แล้วเพื่อนๆคิดว่าราคามันจะลงมาตาม Apple ที่เหลือน้อยนะครับ อันนี้ผมแค่แปลกใจเฉยๆนะครับว่าถ้ามันจะลงจริงๆ ก็ต้องมีคนที่ปลูก Apple เอา Apple เข้ามาเพิ่มจาก 4 ลูกเนี่ยเป็น 10 ลูกอะไรแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ผมถึงมองว่าราคามันถึงจะลงนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ในมุมมองของผมนะครับ ก็ดูตามกราฟเลยครับ Apple ไหลลงนะครับ Apple หายไปเรื่อยๆนะครับ แต่ทำไมราคาเพิ่มขึ้น แล้วทำไมคนถึงจะมองลงกันอยู่ ผมก็เลยค่อนข้างจะแปลกใจในข้อมูล on chain ตรงนี้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะสื่อว่าทำไมมันถึงจะลงนะครับ เป็นไปได้ไหมว่าคือที่เขาอยากจะให้มันลงเพราะเขาต้องการจะกอบโกย Apple ออกไปให้หมดอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูล on chain นะครับ บอกประมาณว่าเอาแล้วนะ มันถึงลูกศรสีขาวๆแล้วนะจ๊ะ อะไรประมาณนี้นะครับ เมื่อถึงลูกศรสีขาวเมื่อไหร่กราฟจะมีการกลับตัวเป็นขาขึ้นนะครับ เพื่อนๆเปรียบเทียบจากเส้นสีฟ้าๆเนี่ยครับ ก็คือปี 2017 นะครับ วิ่งเหมือนปี 2021 เป๊ะเลยนะครับ ถ้าให้ผมเทียบมันก็ค่อนข้างจะเป๊ะมากๆนะเพื่อนๆ ซึ่งปัจจุบันนี้มันก็ได้มาถึงจุดนี้แล้วนะครับเพื่อนๆ บริเวณจุดที่มันเคยเป็นลูกศรสีขาวๆ ซึ่งในอดีตเมื่อมันถึงจุดสีขาวๆเนี่ย ตามปี 2017 เนี่ย ปี 2021 ก็ได้วิ่งตามปี 2017 เลยทีเดียวถือว่าใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ และตอนนี้มันอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ซึ่งถ้าในอนาคตอันใกล้นี้ปี 2017 กราฟจะมีการทำ all time high ใหม่นั่นเองนะครับ และเรามาลุ้นกันครับว่า ปี 2021 หรือปีนี้เนี่ยหรือวันที่ผมกำลังอัดอยู่วันที่ 18 เดือน 11 เวลาประมาณเที่ยงตรงเนี่ยนะครับที่ผมกำลังใกล้จะหิวข้าวแล้วนะครับ กราฟจะมีการพุ่งขึ้นไปของราคาภายในเดือนนี้หรือเปล่าเรามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับเพื่อนๆผมก็ไม่ได้บอกว่ามันจะขึ้นนะครับผมไม่ได้อวยว่ามันจะต้องขึ้นนะครับเพื่อนๆผมแค่บอกว่าตามข้อมูลแล้วผมยังไม่ได้มองลงแค่นั้นเอง ซึ่งถ้ามันจะลงมันก็มีความเป็นไปได้นะครับผมก็ได้เนี่ยครับ บอกแล้วว่ามันโอกาสลงถึงตรงไหนนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็ในช่วงเที่ยงๆนี้ผมก็มาอัปเดตประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็เริ่มจะหิวข้าวแล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็อาจจะมาพูดเรื่อยเปื่อยนะครับคลิปนี้เพราะว่าผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับเพราะว่าผมพูดไปหมดแล้วกราฟก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายผมก็ยังมีมุมมองเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆก็ยังไงอย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬเหมือนกับผมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมตั้งใจทำทุกคลิปและก็อยากให้เพื่อนๆได้ตังค์นะครับ และที่สำคัญเลยนะครับผมดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ครับเพื่อนๆบ๊ายบาย